สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันที่3ของงานนะครับ ผม ปริวาสนะครับ งานประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ของพระภิกษุและคณะศรัทธาญาติโยม แม่ชี และอุบาสกอุบาสิกานะครับ สุโขปุญญศัพท์อุจจโยนะครับ ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้นะครับผม อันนี้เป็น คำบาลีของพระพุทธเจ้านะครับ ที่ได้สอนให้พวกเราทำบุญนะครับ สร้างทานสร้างกุศลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีอาหารนะครับ มีขนม วันนี้ก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่า เข้าสู่วันที่3ของงานแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ นะครับผมวันนี้ก็จะมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนได้มีฝนตกลงมานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การรอนะครับ ของคณะศรัทธาญาติโยมที่มารอ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ สาธุนะครับ สำหรับในงานปริวาสของเรานี้ก็จะมีร้านค้านะครับ ร้านค้าสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับสำหรับญาติโยม นะครับ ขายของต่างๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะมีญาติโยมมากันหนาหูหนาตานะครับ วันนี้มาเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ มาแล้ว ก็จะมีจตุปัจจัยข้าวสารนะครับ ที่ คณะศรัทธาญาติโยมได้มาใส่บาตรกันนะครับ งานปริวาสนี้ก็คืองานที่เกี่ยวกับงานประพฤติปฏิบัติธรรมชำระศีลนะครับ ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ก่อนเข้าพรรษา ให้ศีล สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ก่อนเข้าพรรษา ในวัดของท่านนะครับผม 5 บาท 10 บาท 20 บาทนะครับแล้วแต่ศรัทธา นะครับผมตามกำลังนะครับ การทำบุญให้ทานนะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่กำลังทรัพย์ ของแต่ละคนนะครับไม่จำเป็นไม่กำหนดไม่จำเพาะเจาะจงนะครับ นี่นะครับใส่จตุปัจจัยแล้วตามด้วยข้าวสารนะครับ นี่นะครับ ที่เขาว่านะครับข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นี่แหละนะครับผม มีภาพไปเห็นกันนะครับผม วันนี้โยมก็จะมาเยอะนะครับเป็นสองแถวนะครับ ซ้ายขวา นะครับ สาธุ วันนี้พื้นก็อาจจะเปียกนะครับเพราะว่าเมื่อคืนได้มีฝนตกลงมานะครับผม เพราะว่าช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับเป็นหน้าฝนนะครับ ฝนอาจจะตกบ้างนะครับ เป็นบางวัน นี่นะครับผมลูกเด็กเล็กแดงนะครับเด็กน้อย พ่อแม่ปลูกฝังพามาทำบุญทำทานนะครับ สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปในวันข้างหน้านะครับผม สาธุ นี่นะครับนี่คือภาพบรรยากาศของการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งของพระภิกษุสงฆ์ในวันที่3ของเรานะครับผม โอ้ มาแล้วนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันนะครับผมช่วงสายๆนะครับ ของทุกวันนะครับประมาณ 9:30 นนะครับ ถึง 10:30 นนะครับก็จะเป็นการบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ วันนี้ก็จะมีญาติโยมมากันเยอะขึ้นนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มเปิดนะครับท้องฟ้าโปร่งนะครับมีแสงแดดเข้ามานิดหน่อยนะครับผม พระอาจารย์อี้นะครับผมคนนี้นะครับพระรูปนี้พระอาจารย์เดี่ยว นะครับเป็นคณะอาจารย์กรรมนะครับ นะครับผม ก่อนเข้าพรรษานะครับ พระภิกษุทั้งหลายนะครับ ตามวัดวารามต่างๆนะครับ เขาก็จะ เดินสาย เข้าปริวาสกรรมนะครับ ตามวัดต่างๆที่ได้มีการจัดงานปริวาสขึ้นนะครับ เพื่อชำระศีลนะครับ ให้บริสุทธิ์ก่อนเข้าพรรษานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การงานปริวาสเนี่ยนะครับ งานปริวาสนี่นะครับ ก็เป็นงานประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งญาติโยมร่วมได้นะครับผม ร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม สวดมนต์นะครับ เจริญ วิปัสสนากรรมฐานนะครับผม ก็จะมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ มาเทศนะครับผม มาแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ให้แก่พระภิกษุและญาติโยมได้ฟังกันในช่วงเย็น ช่วงค่ำของทุกวันนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรม ของวันที่3ของเรานะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ แถวยาวเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือมีญาติโยมเยอะขึ้นนะครับวันนี้ นี่นะครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่ ลุงป้าน้าอา ลูกเด็กเล็กแดง ลูกๆหลานๆ พ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับ พอถึงเวลาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเขาก็จะ มารวมกันนะครับ นี่คือพระครูอรุณมงคลธรรมนะครับผม พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนะครับ ได้แสดงปฏิปทาให้พระลูกพระหลานเห็นเป็นตัวอย่างนะครับ ของการเข้าปริวาสกรรมเพื่อชำระศีลนะครับ นี่นะครับญาติโยมก็จะมีข้าวสารที่ใส่ถุงมานะครับ แล้วก็เป็นข้าวสารที่ บูชานะครับ ก็ที่วัดของเราก็จะมีให้บูชาข้าวสารนะครับผม ที่กองอำนวยการนะครับ ทุกวันจะมีญาติโยมมาบูชานะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับผม นี่นะครับ นี่ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนะครับ ย้ำนะครับ งานของเรามีถึงวันที่ 14 นะครับ มิถุนายน 2567 นะครับ ญาติโยมคนไหนนะครับผม ที่มีจิตใจใส่ศรัทธานะครับอยากจะร่วมอนุโมทนาบุญ อยากจะทำบุญ ถวายอาหารข้าวสารอาหารแห้งหรือ สิ่งของต่างๆ จะเป็นน้ำดื่มนะครับ อยู่ยาอะไรก็ได้นะครับ เรียนเชิญได้ที่วัดตะคอของเรานะครับผมนี่ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผม ผู้ให้เสียงนะครับ ถ้าให้เสียงพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านอนุโมทนาสาธุนะครับ นี่นะครับคือความสวยงามของพระพุทธศาสนาที่ยังคงอยู่นะครับ สาธุนะครับ สวัสดีครับ